สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สมสิพาไปเลาะเด้อจ้ะเด้อ ไปเลาะเบิ่งวิวทิวทัศน์ อยู่แถวเมืองสมอยู่จ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆท่านเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้เข้าป่าเห็ดแล้วจ้ะ เห็ดเบิดแล้ว ปีนี้เห็ดน้อยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิป มากดติดตามให้กำลังใจสาวสกลคนนี้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า บรรยากาศอยู่เมืองสมอยู่จ้า วันนี้สิพากันไปเลาะ แต่บรรยากาศบ่ดีเด้อ ฝนตกจ้ะ ฝนตกจ้า พาเลาะชมวิวข้างทางจ้ะ ชมวิวข้างทาง สิพาเบิ่งสะพานแอตแลนติก สะพานที่สูงและสวยที่สุดที่เขาเจ้ามาแสดงหนัง บรรยากาศ อุ้ย บรรยากาศ ชมวิวข้างทางนะคะ เมืองสมอยู่ อยู่กลางเกาะ อยู่กลางเกาะจ้า อยู่ในเกาะ เบิ่ง ล้อมรอบไปด้วยทะเล ฝนตก บรรยากาศมืดครึ้ม บ่ได้เข้าป่าเห็ดกะชมวิวอะเนาะ หิมะก็มาแล้วจ้ะ อยู่เทิงเขา บรรยากาศ นี่ใกล้จะถึงสะพานแอตแลนติกแล้วจ้า ข้างหน้านี่ นี่ สะพานแอตแลนติก ข้างหน้านะจ๊ะ เห็นบ่ สะพานลวงตา นี่ บรรยากาศบ่ดีเลย บ่ค่อยมีคนมา นี่จ้ะ ข้างหน้านี่ สะพานที่สูงที่สุดจ้ะ มีแต่ทะเล เขาเจ้ามายืนตกปลา ตกปลา คลื่นทะเล เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งคลื่นทะเล นี่นะจ้า บรรยากาศแถวเมืองชมอยู่ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามากดติดตามรับชมให้กำลังใจจ้า ฝนตกจ้า ให้เบิ่งบรรยากาศ โอ้ย ฝนตกซ้ำเนาะ พบพ้อกันใหม่จ้า ฝนตกแฮง มันบ่เห็นวิวแล้วบัดนี้